เราเรียกว่า Change Artist นะคะ จริงๆ Change อ่ะเริ่มต้นสร้างเด็กๆแบบจริงจังก็คงประมาณ Pit Babe เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ก็เด็ก Change ก็ก็ปรากฏขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าชีวิตสำหรับ Change Artist นะคะ แล้วก็เป็นความตั้งใจของพวกเราในการที่อยากจะสร้างเด็กๆที่มีคุณภาพ มีความตั้งใจ มีความฝัน แล้วก็มารวมกันตรงนี้เพื่อที่จะสร้างงานดีๆ ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย ก็วันนี้เป็น Change สองห้าหกหนึ่ง Open House นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่จัดเป็นแบบกิจกรรมเล็กๆ ก็คือแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับลูกๆบ้านนี้ เราเรียกว่า Change Artist นะคะ ก็จะเห็นว่าก็จะมีทั้ง คือคือจริงๆ Change อ่ะเริ่มต้น เอ่อสร้างเด็กๆ ตั้งแต่ตอนประมาณจริงจังแบบจริงจังก็คงประมาณ Pit Babe
สามปีที่แล้ว
รุ่นแรกค่ะ Pit Babe ค่ะ รุ่นแรกค่ะ
รุ่นแรกนะครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ
รับเลยเหรอ
ก็เด็ก Change ก็ก็ปรากฏขึ้น แล้วก็จากนั้นเราก็เริ่มมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะสามปีผ่านมาตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าชีวิตสำหรับ Change Artist นะคะ แล้วก็ก็เป็นความตั้งใจของพวกเราในการที่อยากจะสร้างเด็กๆที่มีคุณภาพ มีความตั้งใจ มีความฝัน เอ่อแล้วก็มารวมกันตรงนี้เพื่อที่จะสร้างงานดีๆนะคะ ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย วันนี้ก็ สี่สิบ กว่าชีวิตนี้ก็จะมาบอกว่าพร้อมแล้วสำหรับการที่เราจะทำอะไรกันต่อไป ซึ่งก็ในปีหน้าก็จะค่อยๆ เราก็จะได้เริ่มเห็นผลงานของพวกเขาเหล่านี้ทยอยไปเรื่อยๆในรูปแบบต่างๆกันค่ะ
แต่ว่ามีมีลูกๆเพิ่มขึ้นแสดงว่างานเราจะต้องมาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะพี่ฉอด
เพิ่มขึ้นไหมคะ
เรียกว่ามาต่อเนื่องละกัน <laughs> มาต่อเนื่องละกันครับ เพิ่มขึ้นไหมพี่ว่าก็มากกว่าปีนี้ครับ
แต่ว่า line up ที่เราจะได้ดูน่าจะเปิด
มกราค่ะ
ตลาด
ค่ะ
อืม
เรียนเชิญครับ
เราเราเชิญไว้ก่อนนะคะ เราจะมี <coughs> โทษค่ะ เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แถลง line up
เป็นการ แถลง line up ของ Change สองห้าหนึ่งครับ
ของ Change สองหกหนึ่งค่ะ
อืม
อ่าแน่นอนค่ะ วันนี้เรามายืนเฉยๆค่ะ เรามายืนนิ่งๆ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เราจะไม่ยืนนิ่งๆกันแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แค่มายืนโชว์ตัวให้ดู
วันนี้แค่มามายืนเฉยๆค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอโตขึ้นใช่ไหมคะ เราก็อ้อมกอดและแขนเราก็ต้องกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างคะพอต้องดูแลน้องๆที่มันเยอะขึ้น
ใหญ่ขึ้น
กำลังจะเป็นโรคซึมเศร้า
หรืออาจจะเป็นไปแล้ว
พวกพี่สองคนเนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้า ก็ก็ก็เหนื่อยขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าการดูแลเด็กๆก็บอกว่าเราเราไม่ได้มีความตั้งใจอยากจะแบบ มีเด็กเยอะๆ เพราะว่าเรา เราต้องแบกรับความฝันของพวกเขาอะทุกคนมาอยู่ตรงนี้ทุกคนก็มีความฝัน ทุกคนก็ทุกคนก็อยากจะมีอนาคตในวงการตรงนี้อยากจะก้าวไปข้างหน้า อยากจะมีผลงานเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าตัวบริษัทเองเราก็ต้องดูด้วยว่าเราสามารถสร้างงานได้แค่ไหนที่จะแบบให้ทุกคนเด็กๆทุกคนได้มีงานด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราก็จะ concern ถึงเรื่องนี้เยอะมันก็จะไม่ได้แบบ แบบรับเด็กเข้ามาแบบเยอะๆๆไปหมดเลย แล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีงานให้เขาทำอะไรเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นที่ ที่เราเป็นห่วงเนาะเพราะว่าพวกพี่ก็จะ แอบ แบก
เหนื่อยใจ
ความฝันของไอ้พวกนี้ไว้แบกไว้เยอะมากเลยค่ะดูสิข้างหลังอะค่ะหนักเชียวค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
พอพอแบบว่านักแสดงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยการดูแลมันมีการปรับเปลี่ยนเยอะขึ้นไหมคะ
การดูแลมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า ก็จริงๆแล้วการดูแลคงไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมากครับ เพียงแต่ว่าหนึ่งก็คือต้องเพิ่มคนเนาะ เพราะว่าให้รองรับกับน้องๆนะครับ ดูแลได้ทั่วถึง แล้วก็คงเป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่า เพราะว่าน้องๆก็จะมีเจนที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ วันวันนี้มีมีพี่มีโค้ดเรียกกันว่าเป็นแก๊งนมผง
อ่ายืนอยู่นี่แหละครับ
ยัง
แก๊งนมผงไม่ใช่
อ่ะแน่ หนูอะหนูอะฟันน้ำนมลูก
<laughs>
ส่วนเนี้ยชีส นมเปรี้ยว
อะไรอย่างนั้น ก็ก็คงต้องสื่อสารกันแหละครับ เพราะว่า
มีความต่างกันเยอะ
มีความต่างกันเยอะ แล้วก็ น้องๆบางคนก็อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงาน ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาต้องทำงานร่วมกับ คนที่ต่างวัยต่างอาชีพ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นน้องใหม่และไม่มีประสบการณ์ เพราะนั้นก็ก็คงต้องใช้เวลากัน
วันนี้มีเด็กๆบางคนนะคะเพิ่งแต่งหน้าเป็นครั้งแรกก็มี
ให้ทายเลยให้ทายเลยเดี๋ยวถามเลยนะว่าใคร แต่งหน้าครั้งแรกในชีวิตว่าแล้วต้องมีแน่ๆมีจริง
ไม่สาย
สายเปล่า
ใช่ใช่
ๆว้าย
มีกฎกติกาที่ชัดเจนเลยไหมคะว่าถ้ามาอยู่ภายใต้ของ
ครับ
Change Artist แล้วเราจะต้องยอมรับเงื่อนไขแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกฎกติกาที่ควบคุมให้น้องๆอยู่ในร่องในรอยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆเราพูดกันง่ายๆสั้นๆว่าเราต้องการเด็กดี นะครับก็คงแค่นี้
เด็กดีมีคุณภาพ
ครอบคลุมพี่ว่าครอบคลุมทุกอย่างแล้วแหละ
เป็นไหม
เมื่อยเมื่อยไหมพ่อ
อะไรนะ
เมื่อยไหมครับ
เอ้ยน่ารัก
ซึ่งเราก็ต้องเคี่ยวกันอยู่พอสมควรใช่ไหมคะเพราะแต่คนจะคัดเข้ามาได้อะไรอย่างที่พี่ฉอดบอกว่ามันเราก็ไม่ได้รับแบบ
ครับ
ใช่ใช่
มาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ใช้เวลาค่ะคุยกันเยอะ เอ่อทำความรู้จักกันแล้วก็ในเรื่องของการทำงานตอนนี้ก็จะมีเด็กๆก็ส่งเสียเล่าเรียนกันอยู่ <laughs> มีเรียนการแสดงเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่ค่ะเพื่อที่จะเตรียมตัวทำงานในในปีหน้าตอนนี้ก็ส่งเสียเล่าเรียนกันอยู่ค่ะ
เรียนเต้น ครับ
ในส่วนของ
เราเอาเด็กๆไหมคะ คุยกับเด็กๆไหมคะ
เด็กๆน้อย
เราเราเริ่มจากแบบแก๊งอาวุโสไหมคะ
โอ้โห
อุ้ยทำไมพูดกับภูอย่างนั้นล่ะ
จริง โอ้โห
เห็นไหมแกแป๊บเดียวแกกลายเป็นรุ่นแรกไปแล้ว
ภูรุ่นหนึ่งนะ
ดูดิ แกเป็นภูรุ่นหนึ่งไปแล้วค่ะ
มัมหมี่ดูดิมัมหมี่
อ่ะ
อ่ารุ่นพี่แล้ว
เป็นรุ่นพี่แล้ว อาจจะเป็นรุ่นพี่ด้วยการมาอยู่ก่อน แต่ว่าอายุนี่ยังอยู่กับแก๊งนมผงอยู่
โอ้โห
มองตาไม่ดี
โอ้โห
ก็ยินดียินดีต้อนรับกับน้องๆที่เข้ามาใหม่เหมือนเห็นแบบบางคนก็มีเหมือนภาพของตัวเองที่เข้ามาวันแรกกับความแบบสดใสน่ารักยังยังไม่รู้อะไร
จะพูดอะไรวะเนี่ยจะจะพูดอะไร
ไม่คือจะบอกว่าพอเราทำงานเราก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้น
อ่า
เออเหมือนแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก็อยากให้น้องๆเติบโตขึ้นมาแบบ
สดใส
ยิ่งใหญ่สดใสสวยงาม
แบบพี่บู
และมีคุณภาพ
ยินดีจ้ะ
มีอะไรอยากฝากบอกน้องๆไว้ให้เตรียมใจไหมคะ
อ๋อฝากบอกนะครับ น้องๆ ระวังห้องเย็นไว้ให้ดี
<laughs>
เออห้องเย็น is coming แล้ว
พี่พี่เข้ามาบ่อยไหมคะ
โอ้ย
โอ้
ผมเข้าแบบ up level แล้วด้วย <laughs> ล่าสุดเนี่ยก็จะเจออากาศหนาวๆเออกับพี่สองคนที่นั่งอยู่เออแล้วก็อาจจะมีทิชชู่วางอยู่เออแรกๆอาจจะต้องใช้ตอนนี้ไม่รู้ โอ้ยไม่ไม่ต้องทำผิดก็ได้ <laughs> ได้หลากหลายเหมือนกัน <laughs> อาจจะเป็น feel เออแนะนำเออ
เรื่องห้องเย็นเหรอฮะ
อ๋อ
อ๋อ ก็ทำตัวให้ดีนะลูกๆ ผมมีลูกใหม่คนนึงแล้วนะ ลูกลูกจ๋าลูกจ๋า หนูชื่ออะไรลูกบีบอส
ทำไมเป็นพ่อลูกกันได้ล่ะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกหน้าเหมือน
อ่า
เราเรามีลูกแล้วนะ เฮ้ย ไม่ไม่หมายถึงว่า
อะไรนะอะไรนะ
อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่สัมภาษณ์แล้วไม่สัมภาษณ์แล้วให้พี่สายดีกว่าอันนี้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 ลูกผมอันนี้เหลนคุณ
เอาผมมีหลานแล้วเหรอผมมีหลานแล้วเหรอ
พี่สาย
ครับผม
ในฐานะที่รุ่นพี่
ก็ระวังห้องเย็น บางทีอะไม่ได้มีอะไรหรอก บางทีกับพ่อแม่เหงาก็เลยไปคุยเล่น
อยากจะบอกเขาไหมว่าให้ขยันโพสโซเชียล
อันนี้
อันนี้บอกใคร
นี่คุณตรงนี้นะผมโดนเชือดอ่ะ
เขากำลังพัฒนาอยู่
กำลังพัฒนาอยู่อะไรดีๆก็เรียนรู้กันไปครับผมอะไรไม่ดีก็ก็ให้เป็นประสบการณ์ที่อย่าไปทำอีกแล้วกัน
ตอบดีตอบดี
ตอบดีว่ะ
บอกตัวเอง
อ่ะมาพี่พลครับ
ครับผมก็อยากให้น้องๆเก็บ energy พลังงานเนี่ยดีๆไว้ครับ
อืม
ผมเพิ่งเข้าใจแบบพ่อกับแม่ที่แบบดูเด็กวิ่งเล่นกันครับผมมีคลาสหนึ่งผมไปกับพี่สาย
ใช่ใช่ใช่
ไปนั่งดูเขาเรียนกับครูเชลครับ แล้วเขาวิ่งเล่นกันแบบสนุกสนานมากผม
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งเล่นโอ้โหปีนมันเนี่ยบันไดอย่างเงี้ยปีนขึ้น
อืมลูกคุณน่ะไม่ถามมาดู
หนูวิ่งเลยเหรอลูก
เนี่ย
ทั้งหมดเลยครับ
ซึ่งเป็น energy ที่แบบผมลืมไปนานแล้ว
ใช่
ผมเพิ่งเข้าใจว่าการมองเด็กแล้วก็ดูเขาเล่นกันอุ๊ย
อืม
มีความสุขเหมือนกัน เริ่มเข้าใจละ
ยังมีความสุขอยู่ตอนนี้
มีความสุขอยู่
ก็จุใน part หนึ่งแล้วกันใน part หนึ่งแล้วกันก็อยากให้เก็บความสดใสไว้ครับ
อ่ะมาที่พี่สาวสาวสาว
สาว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 
โอ้ยเด็กชายเลี้ยงยากค่ะเด็กหญิงเลี้ยงง่าย
โอ้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ
ถึงมาก
เออแบบเออ
เอ
เออแต่ว่าจะแนะนำว่าในฐานะที่เป็นเออเด็กผู้หญิงแล้วกันล่ะค่ะ ก็จริงๆก็คือไม่ว่าจะเด็กหญิงเด็กชายเนาะเลี้ยงแต่ละคนมีบุคลิกไม่เหมือนกันเลย ก็คืออยากจะแนะนำน้องๆว่าก็เป็นตัวของตัวเองละกัน
อ่าฮะ
แล้วก็หมีเชื่อว่ามาตรงมาถึงตรงเนี้ยทุกคนรักเออทุกคนในแบบที่เป็นทุกคนเป็นตัวของตัวเอง ให้คีย์ความเป็นตัวเองไว้เยอะๆค่ะ แล้วก็แบบเอออย่าให้แบบแสงสีมันแบบใช่มันเปลี่ยนเราละกันค่ะ
อ่ะเราต้องระวังเลยนะคะ
โอ้ระวัง
ห้องเย็นห้องเย็นนี่ต้องระวังเหมือนเด็กชาย
ไม่กลัวนะคะไม่มีเพราะว่าไม่ไม่ค่อยโดนเลยค่ะ
อ๋ออันนี้มาเวขิง
ไม่ค่อยโดนเลยค่ะพูดพูดกี่ครั้งสิบคืออัพปะ
โอ้นับไม่ถ้วน
นี่แบบนับได้นะ
ถ้าสามปีก็หลายหลักอยู่
นะพอพอค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ค่ะ
อ่ะมาที่อารุ่นพี่พี่ซอนค่ะ
ค่ะเหมือนกันทุกคนพูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็เหมือนกันค่ะก็อยากให้น้องๆเก็บความสดใสนี้ไว้ค่ะเพราะวันแรกซอก็เป็นแบบนี้เหมือนกันสดใส
เอาหลังๆมองหลังๆมอง
อ๋ออ๋อเราก็พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น้องๆเป็นตัวเองก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลย ถ้าตั้งใจยังไงก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ
สองคนพี่เป็นเล่ลูกอยากฝากบอกอะไรเราก็ยังเป็น
เราก็ยังจิ๋วอยู่นะเราก็ยังจิ๋วอยู่
เฟชชี่
ก็ยังอายุไล่เลี่ยกับน้องอยู่เลย
น้อง
เออน้อง
ก็ยังอายุเท่าๆกัน ก็อยากบอกว่าใช้ชีวิตตอนเด็กตอนนี้ เต็มที่เลย เห็นน้องๆเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าเออน้องๆมี positive energy ที่แบบมาก
เราเป็นน้อง
ก่อนที่จะต้องไปทำงานก็อยากให้เก็บ energy อันนี้เอาไว้ค่ะ
อ่า
เจลลี่ล่ะเราก็รุ่นพี่เหมือนกัน
โอ้
นอนเยอะๆค่ะ เพราะเดี๋ยวพอเริ่มทำงานจะเริ่มไม่ได้นอนแล้ว
นอนเผื่อ
นอนเผื่อพี่ด้วยใช่
จริง